ผมคิดว่าน่าจะสูงแบบชนเพดานที่สุดที่เราจะสั่งได้ของ James Tyler แล้วนะ ระบบอิเล็กทรอนิกส์จะซับซ้อนนิดนึงคือตัวเนี้ยมันจะสามารถที่จะสลับทางหมายความว่าจากซีรีส์กลายเป็น parallel จาก parallel เป็นซีรีส์และอีกแก๊กหนึ่งก็คือกลายเป็นตัดคอยไปเลย ถ้าสูงกว่านี้นี่คงจะต้องเอาทองมาแปะแล้วนะ <laughs> คิดว่านะกับสเปคที่แบบหลากหลายอย่างนี้นะฮะ สวัสดีครับหนึ่งวินัยนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ James Tyler กันอีกแล้วนะฮะ ตัวนี้รุ่น Studio Elite นะครับ สี Antarctic Shmear ครับ โอเคสำหรับ Studio Elite ตัวนี้นะฮะก็ปกติเราจะได้ยินเป็นเอ่อ Studio Elite เอช ดี นะครับ ตัวนี้ไม่มีคำว่า เอช ดี ความแตกต่างก็คือ Pick Up Single Coil สองตัวเนี่ยจะเป็น Seymour Duncan นะจะไม่ได้ใส่เป็นของ James Tyler แล้วนะฮะ เป็น Seymour Duncan รุ่น Classic Stack นะครับ ก็คือเป็น Seymour ที่เอ่อเป็น Single Coil ที่ไม่ใช่ True Single Coil คือไม่จีเป็น Hum Cancelling นั่นเองนะตัวหลังก็ยังเป็น Humbucker ของ James Tyler รุ่น Super ตามปกตินะครับ สีเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็น Arctic ก็คือว่าตามเขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนหิมะแบบแอนตาร์กติกาอะไรประมาณนั้นนะฮะก็เป็น Shmear ที่ดูสวยงามอลังการงานสร้างทั้งหน้าทั้งหลังนะครับมาว่ากันที่สเปคตัวนี้body เป็นไม้มะเหมี่ยวนะครับคอเป็น Bird Eye Maple นะครับชิ้นเดียว fingerboard เป็น Brazilian Rosewood นะครับคือสเปคนี่โคตรอลังการนะฮะตัวนี้ fret เป็นสแตนเลสด้วยนะครับปกติเราไม่ค่อยเจอ James Tyler ที่ใส่ fret สแตนเลสนี่เป็นตัวแรกที่ผมเคยจับเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นสเปคที่อภิมหาโคตรอลังการที่สุดของ James Tyler ที่มีคนสั่ง customize นะฮะ ตัวนี้ก็ ยี่สิบสอง fret นะครับ bridge เป็น James Tyler จี ทู ที เอส นะครับ ลูกบิดนะฮะของ Hipshot นะครับ เป็น Locking Tuner นะฮะ ตัวนี้ระบบอิเล็กทรอนิกส์จะซับซ้อนนิดนึงคือมีหนึ่ง volume ไม่มีโทนนะฮะ มีระบบ Mid Boost ของเขานะครับ แล้วก็สวิตช์ตัวนี้เป็น Toggle Switch สองทางนะครับ เอาไว้สำหรับที่จะ engage pick up ตัว bridge ขึ้นมาไม่ว่าเราจะเล่นอยู่ในแก๊กห้าทางเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในแก๊กไหน สมมติว่าอยู่ในแก๊กผสมระหว่าง neck กับ middle แล้วเราเปิดตัวนี้ขึ้นมาปั๊บมันจะปัดไปที่ pick up ตัว bridge เพื่อเตรียมที่จะ rock and roll ทันทีอะไรประมาณนั้นนะฮะส่วน toggle switch สามทางอีก สาม ชุดตรงนี้เนี่ยก็จะแยกกันระหว่าง pick up แต่ละตัวนะครับ มันจะทำหน้าที่ตรงที่ว่าปกติ humbucker เนี่ยเราจะ wiring เป็นซีรีส์นะฮะตัวส่วนตัว single coil ที่มันทำ canceling เนี่ยจะ wiring เป็นแบบ parallel ไอตัวเนี้ยมันจะสามารถที่จะสลับทางหมายความว่าจากซีรีส์กลายเป็น parallel จาก parallel เป็นซีรีส์และอีกแก๊กหนึ่งก็คือกลายเป็นตัดคอยไปเลยนั่นเองก็สามารถสลับได้ทำได้ทำเสียงได้เยอะขึ้นเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคเรามาเริ่มจาก neck pickup เสียง clean กันก่อนนะฮะ นะฮะก็นิ่งเด้งตามสไตล์ James Tyler นะครับด้วยที่ว่า body เป็นมะเหมี่ยวด้วยนะฮะ อ่ะคราวนี้เรามาลองดูที่ Toggle Switch ตรงนี้เลยก็ได้นะครับสำหรับตัว neck เนี่ย อันนี้คือเสียงปกติของมันเป็นแบบ parallel นะครับ มาเป็นตัวกลาง สังเกตว่ามันจะดังขึ้นนิดนึง เทียบกับปกติ นะฮะดังขึ้น อ้วนขึ้นนะครับ แล้วก็แก๊สสุดท้ายก็จะเป็นตัดคออันนี้ก็จะเบาลงแน่นอน อ่าก็เรียกว่าเพิ่มความหลากหลายให้กับโทนมันนะฮะมาที่ผสมสองตัวนี้นะครับ ผมลองปรับเป็นซีรีส์ทั้งคู่นะฮะ แรงขึ้น เดี๋ยวลองตัวเล็กเป็นแบบตัดคอยตัวกลางเป็นแบบซีรีส์นะฮะ อันนี้ลองสลับกันตัวนี้เป็นแบบซีรีส์ตัวนี้เป็นแบบตัดคอย นะฮะมาลองอ่านตัวกลางเดี่ยวๆนะครับ ตัวกลางแบบซีรีส์นะฮะ ตัวกลางแบบตัดคอยนะครับ อ่าคราวนี้มาที่ผสมสองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองตัวหลังมันแบบตัดคอยเลย ลองปรับตัวกลางเป็นแบบซีรีส์นะฮะ อ่ามันก็จะ twang แบบหนาขึ้น เดี๋ยวลองตัวหลังเป็นแบบ parallel นะครับ ก็จะ twang เยอะขึ้นเพราะมันเพราะตัวหลังมันบางลงนะฮะ เดี๋ยวลองตัวกลางแบบตัดคอยนะครับ โอเคมาที่ตัว Bridge Pickup นะครับแบบ Humbucker ปกติ ตัวหลังแบบ Parallel ตัวหลังแบบตัดคอยนะฮะ อันนี้เดี๋ยวลองใช้ไอ้ตัว Mid Boost ผมจะเปิดมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สำหรับในกรณีที่ตัวหลังเนี่ยเราไม่ได้เล่นอยู่ใน Humbucker Mode ถือว่าอันนี้อันนี้พังคำว่า Humbucker แล้วเราเปิด Mid Boost เนี่ย มันอาจจะหนาไปแต่ถ้ามันเป็น ลักษณะแบบ ตัดคอยหรือ Parallel ก็ตาม อ่ามันจะดู make sense นะฮะ ส่วนไอ้สวิตช์ตัวนี้ก็อย่างที่บอกก็คือสมมติว่าผมเล่นอยู่ที่แก๊กผสมระหว่างสองตัวนี้เนี่ย อ่ามันจะวิ่งไปเป็นปิกอัพตัว bridge เท่านั้นเลยนะฮะก็เรียกว่าเป็น quick switch สำหรับชาวร็อกเอาเลยแล้วกันก็เดี๋ยวลองฟังเสียงแตกกันดูครับ ตัว neck แบบตัดคอยนะครับ แบบซีรีส์นะ ผมลองผสมแบบสองตัวนะครับ แบบซีรีส์ทั้งหมดนะ ลองใช้ mid boost ด้วย ลองเป็นแบบตัดคอยทั้งสองตัวนะฮะ นะครับก็มาตรฐานเดิมแบบ James Tyler นะฮะยิ่งตัวนี้เป็นสเปคที่ผมคิดว่าน่าจะสูงแบบชนเพดานที่สุดที่เราจะสั่งได้ของ James Tyler แล้วนะฮะถ้าสูงกว่านี้นี่คงจะต้องเอาทองมาแปะแล้วนะ <laughs> คิดว่านะกับสเปคที่แบบหลากหลายอย่างนี้นะฮะไม้ fret สเตนเลสนะครับทุกอย่างคือเป็นสเปคที่มันพิเศษพิเศษทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ James Tyler นะครับนำเข้าและจัดจำหน่ายโดย iGuitar นะครับเราสามารถไปปรึกษาทางร้านได้อยากจะ custom ไม้ดูสเปคดูค่าใช้จ่ายว่ามันจะต้องเท่าไหร่มันต้องเชื่อผมทั้งหมดนะครับไปลองที่ตัวคุณเองจะดีที่สุดมีหลากหลาย James Tyler ในสเปคต่างๆให้ได้ลองเป็น guideline ก่อนที่เราจะสั่ง custom ก็ได้นะครับก็สำหรับวันนี้คงประมาณนี้เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ